ผลิตภัณฑ์ ที เค ซอย เป็นชุดอาหารเสริมทางดินจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร ที่ได้พิสูจน์ผลงานเป็นที่ประจักษ์ในการสร้างความสมบูรณ์แข็งแรงกับพืชไม้ผลหลายชนิด สามารถฟื้นฟูสภาพต้นหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อย่างรวดเร็ว เห็นผลได้ภายใน สิบห้าถึงสามสิบ วัน สามารถใช้ได้กับระบบน้ำหรือเครื่องฉีดพ่นยาเคมี โดยปรับเป็นละอองหยาบๆฉีดพ่นไปที่ดินบริเวณรากฝอย ชายพุ่ม ทุกๆ ยี่สิบถึงสามสิบ วัน เพื่อสร้างความสมบูรณ์ของใบ ระบบราก ลำต้น กิ่งก้าน รวมถึงสะสมอาหารเพื่อการออกดอกติดผลและผลผลิตที่มีคุณภาพ ที เค ซอยหนึ่ง ที เค ซอยสอง ที เค Plus ชุดธาตุอาหารพืชทางดิน จากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร
สำหรับในเช้าวันนี้เรามาพบกันในเช้าของวันพฤหัส เป็นวันพฤหัสที่ สามสิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทุกวันนี้เราจะพบความเปลี่ยนแปลงของพืช การที่สภาพต้นทรุดโทรม การที่พืชเป็นโรคง่าย การที่พืชไม่เจริญเติบโตตามปกติ เช่นถึงเวลาควรจะแตกใบอ่อนก็ไม่แตกถึงเวลาที่ไม่ควรจะแตกกลับแตกออกมา ความสมบูรณ์ก็ต่ำ นี่เป็นประเด็นเลยนะครับ ที่เราจะต้องหันกลับไปดู โครงสร้างหลักๆ ที่อยากจะอธิบายก็คือในเรื่องของความโปร่ง คืออากาศ โครงสร้างของดินจะต้องมีอากาศ ทำไมเราถึงจะพบว่ากรณีที่เราปลูกทุเรียนในดินที่เป็นดินกรวดดินลูกรังแดง มีความโปร่งกับมีระบบรากการเจริญเติบโตที่ดี ในขณะเดียวกันถ้าเราไปปลูกในพื้นที่โครงสร้างที่เป็นดินทราย ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะพบว่าหน้าหน้าฝนก็แฉะ พอหน้าแล้งก็แห้ง อาการใบเล็กใบไหม้ขอบใบแห้ง อาการสูญเสียลักษณะ ยอดกุด หรือยอดเป็นไม้กวาดก็จะเกิดขึ้นอย่างรุนแรง เพราะฉะนั้นในประเด็นตรงนี้แหละครับ คือสิ่งที่สำคัญที่เราต้องเข้าใจว่าในดินจะต้องมีอินทรีย์วัตถุเพื่อให้เกิดความโปร่งและเป็นที่อาศัยของจุลินทรีย์ ในดินจะต้องมีอากาศ อากาศที่ดีก็คืออากาศที่เป็นออกซิเจน หรืออากาศที่ดี อากาศที่บริสุทธิ์ เขามีส่วนเลยนะครับที่จะทำให้รากเจริญเติบโตได้ดี ไม่ใช่แค่นั้น เขายังมีส่วนที่จะไปควบคุมทำให้จุลินทรีย์ หรือเชื้อราที่เป็นสาเหตุของโรคพืชนั้นไม่เจริญเติบโต ในดินก็จะต้องมีน้ำในระดับที่เหมาะสม เรื่องนี้ ผมอาจจะนอกเรื่องสักนิดหนึ่งนะครับฝากมายังพี่น้องเกษตรกรและท่านที่เป็นเจ้าของสวน เราต้องให้น้ำหนักความสำคัญกับน้ำน้ำคือสิ่งที่สำคัญที่สุดของสิ่งมีชีวิต อย่างคนเราเนี่ย โดยเฉพาะในปัจจุบัน เขามีการศึกษาวิจัยแล้วว่าท่านที่เป็นผู้ที่ทานน้ำน้อยเนี่ยจะกลายเป็นบุคคลที่เต็มไปด้วยโรคต่างๆเช่นโรคเกี่ยวกับกระดูกโรคเกี่ยวกับ ความจำโรคอัลไซเมอร์โรคปวดหลังปวดข้อปวดกระดูก โดยเฉพาะโรคของความจำเนี่ย เป็นเรื่องสำคัญครับเขาบอกว่าคนเราเนี่ยยิ่งสูงวัยยิ่งทานน้ำน้อย พอทานน้ำน้อยมันก็จะเป็นตับเป็นไตเป็นหัวใจเป็นความดันเป็นอัลไซเมอร์ คนเราก็ต้องใช้น้ำในการให้สมดุลในร่างกายเพื่อให้เกิดการดำรงชีวิตได้เป็นปกติ เราจะต้องทานน้ำอย่างน้อยวันละหนึ่งลิตรครึ่งถึงสองลิตรแต่ไม่ใช่ทานครั้งเดียวนะครับค่อยๆจิบไปทานไปตลอดทั้งวันเราจะมีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ และเราก็จะมีภูมิต้านทานเพราะอะไรเพราะความที่เรามีน้ำในร่างกายเนี่ยการไหลเวียนทั้งโลหิตทั้งเลือดต่างๆเขาจะไม่เข้มพอเขาไม่เข้มเนี่ยมันก็จะไหลเวียนได้สะดวก เช่นเดียวกันครับในพืช หลายทางวิชาการจะพยายามย้ำ ย้ำว่าต้องให้น้ำต้องให้น้ำต้องมีความเป็นเจริญเติบโตเป็นปกติทีนี้ในส่วนของเราเองเนี่ยในฐานะที่เราเป็นชาวสวนเราอาจจะมีการบังคับน้ำบ้าง นั่นก็คือในช่วงของการส่งเสริมการออกดอกการควบคุมปริมาณน้ำในระยะดอกบานก็มีแค่วิกฤตตรงนี้แต่เนื่องจากในปัจจุบัน มูลเหตุหรือปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้เรานั้น เปลี่ยนแปลงโครงสร้างการเจริญเติบโตคือ เรากลัวกลัวในเรื่องของการแตกใบอ่อน ใบอ่อนเป็นตัวที่สร้างความเสียหายให้กับไม้ผลแต่ในทางกลับกัน ไรผมเรียนว่าใบคือส่วนที่สำคัญเป็นแหล่งผลิตพลังงานที่จะทำให้ต้นไม้ของเราเจริญเติบโตได้ดีมีผลผลิตที่ดีมีปริมาณแล้วก็มีคุณภาพ แต่ในทางกลับกันกับเทคนิคหรือเทคโนโลยีในปัจจุบันเนี่ยให้น้ำหนักความสำคัญกับการไปกดใบไปคุมใบ โดยเฉพาะในเรื่องของการแตกใบอ่อน ประเด็นนั้นอยากจะนำเรียนว่าการแตกใบอ่อนของไม้ผลเนี่ย ถ้าเขาแตกโดยธรรมชาติเขาก็จะมีแตก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แตก ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือแตก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนั้นตามคุณภาพความธรรมชาติอายุของเอ่อความสมบูรณ์ของต้นและก็สภาพดินฟ้าอากาศ ถ้าหากว่าเขาแตกใบอ่อนแล้วไม่สูญเสียใบเก่ามันก็ไม่ใช่เป็นประเด็นปัญหาทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ว่าเพราะความที่เรา กลัวใบอ่อนมากเกินไป ซึ่งเป็นเรื่องที่ถูกต้องครับแต่ว่าไม่ใช่กลัวจนกระทั่งเราไปเปลี่ยนโครงสร้าง เพราะฉะนั้นในส่วนของเมื่อปริมาณน้ำในต้นไม่เพียงพอ พืชก็แสดงอาการสลด ถ้าขาดน้ำอย่างรุนแรงก็สลดหดหู่ ถ้าขาดน้ำขาดความสมดุล ลักษณะการถ่ายใบการถอดใบยอดถอด ใบก้านใบซีดใบเหลืองใบร่วงหล่นก็จะเกิดขึ้น นี่คือประเด็นเพราะฉะนั้นจะให้น้ำในระดับเท่าไหร่เนี่ย จึงเป็นคำตอบว่าไม่ใช่เราไปเอาข้อมูลจากสวนอื่นหรือจากแหล่งงานอื่นหรือจากข้อมูลอื่นๆมาใช้ ต้องเป็นภาษาใบที่เราทำความเข้าใจกับในสวนของเราเท่านั้น นี่เป็นประเด็นเลยนะครับถ้าหากว่าในพืชมีน้ำสมดุลเพียงพอการไหลเวียนของธาตุอาหาร ก็จะเป็นไปตามปกติตอนนี้มีคำถามที่ผมอยากจะยกตัวอย่างให้ฟังว่าทำไมตอนนี้ใบแก่ใบในใบเหลืองใบร่วง ก็คือเกิดจากการธรรมชาติปริมาณน้ำในต้นน้อยเกิดการคายน้ำมากเกิดการสูญเสียมากเขาจำเป็นที่จะต้องลดพื้นที่ในการคายน้ำใบก็จะต้องดูจากสภาพใบใบที่เสื่อมสภาพก็เปรียบเสมือนกับเส้นผมที่มีอายุเกินก็จะต้องหลุดร่วงไปทั้งนี้เพื่อการดำรงชีวิต แต่ถ้าร่วงมากผิดปกตินั่นหมายความว่าจะต้องมีความผิดปกติ ยกตัวอย่างให้เห็นอีกหนึ่งตัวอย่างณเวลานี้ใบในใบเหลืองใบใหญ่ใบกลางบางทีเหลืองทั้งต้น สาเหตุเกิดจากอะไรก็คือเกิดจากระบบท่อส่งน้ำ ซึ่งรากเปรียบเสมือนปั๊มน้ำท่อส่งก็เหมือนท่อเมนแตกรั่วหรือปั๊มเสียหายคือถ้าปั๊มเสียหายก็คือระบบรากเสียหายแต่ท่อท่อเมนแตกก็แสดงว่าเอ่อเกิดที่บริเวณลำต้นอันเกิดจากโรค รากลำต้นเน่า อาการที่แสดงก็คือใบถ้าเป็นรุนแรงใบจะเหลืองทั้งต้นถ้าเป็นไม่รุนแรงซีกใดซีกหนึ่งก็จะเหลืองซีกนั้นถ้าเป็นในส่วนของเอ่อเป็นทั้งทรงพุ่มแต่ว่า เหลืองแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แสดงว่าเป็นที่ระบบรากฝอย นี่คือภาษาที่เราอยากให้ท่านเข้าใจว่า กรณีถ้าเรามัวแต่ไปแก้ไขทางใบแต่เราลืมโครงสร้างหลักตามพฤติกรรมการเจริญเติบโต เข้าใจนะครับราก จะทำงานได้เมื่อเกิดแสงแดด แสงแดดเปรียบเสมือนกับสวิตช์ไฟเราเปิดปั๊มน้ำ ใบที่ได้รับแสงแดด ก็เปรียบเสมือนกับการเปิดสวิตช์แล้วก็ส่งสัญญาณมาที่ราก เมื่อได้รับสัญญาณปั๊มน้ำทำงานระบบรากก็จะดูดน้ำและธาตุอาหารดูดซับเข้าไป แล้วส่งเข้าลำเลียงไปสู่ท่อน้ำซึ่งอยู่ด้านในของต้น ขึ้นไปสู่ใบ ใบก็จะผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสงคือแปรสภาพจากพลังงานแสงให้เป็นพลังงานให้เป็นแป้งเป็นน้ำตาล ในช่วงกลางวัน ถ้าแสงยาวก็ปรุงอาหารหรือสังเคราะห์แสงได้ยาว ในกระบวนการสังเคราะห์แสงนั้นก็คือใช้สีเขียวซึ่งในแกนกลางของคลอโรฟิลล์ก็จะเป็นแมกนีเซียม นั่นคือประเด็นเปลี่ยนจากพลังงานธาตุอาหารสารอาหารต่างๆน้ำอากาศมาเป็นพลังงานในรูปของแป้งและน้ำตาลหลังจากนั้นก็จะเปลี่ยนพลังงานไปเป็นในรูปของฮอร์โมนเป็นพลังงาน เอ ที พี เป็นพลังงานที่ใช้เพื่อการเจริญเติบโต อยากจะย้ำว่า กรณีที่พืชดูดน้ำดูดธาตุอาหารต่างๆนั้น น้ำเป็นตัวสร้างสมดุลและก็กระจายทั่วทุกส่วนของพืชแต่พลังงานที่พืชใช้ในการเจริญเติบโตของดอกของผลหรือใบนั้นเป็นส่วนที่จะต้องผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสงก่อน อาจจะมีธาตุอาหารบางตัวเท่านั้นนะครับที่ไปกับน้ำแล้วไป เชื่อมโยงให้เกิดการ เป็นพฤติกรรมที่ทำให้พืชไม่เสียหาย นั่นคืออีกเฉพาะบางธาตุเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจว่าพลังงานที่เกิดขึ้นนั้นจะต้องเกิดจากการเปลี่ยนแปลง ตามกระบวนการสังเคราะห์แสงพลังงานแสงเป็นพลังงานในส่วนของแป้งน้ำตาลและก็เป็นพลังงานในรูปของกรดอะมิโนฮอร์โมนหรือพลังงาน เอ ที พี พืชก็จะเอาไปใช้ประโยชน์ได้ ดังนั้นเมื่อเราปรับโครงสร้างทางระบบราก นะครับ เราก็จะเป็นหลักสำคัญในโครงสร้างหลัก ทีนี้ก็ต้องดูด้านบนครับ แสงแดด แสง เราเข้าใจว่ากระบวนการสังเคราะห์แสงเป็นสิ่งสำคัญที่จะเป็นการเปลี่ยนพลังงานธาตุอาหารน้ำอากาศให้กลายเป็นแป้งเป็นน้ำตาลและก็เป็นฮอร์โมนเป็นพลังงาน เอ ที พี ดังนั้นแสงแดดต้องมี แสงแดดมีพืชก็เจริญเติบโตได้ดีสังเคราะห์แสงได้ดีเมื่อพืชสังเคราะห์แสงได้ดีมีความแข็งแรงมีภูมิต้านทานก็ย่อมมีภูมิต้านทานต่อโรค หรือในส่วนของศัตรูพืชศัตรูพืชบางชนิดทำลายใบมากก็จะเสียหายแต่เสียหายยังเหลืออยู่ยังเหลือเสียหายน้อย นี่เป็นประเด็นนะครับที่อยากจะฝากว่าในกรณีของทางใบ เราก็คงจะรู้โครงสร้างหลักแสงแดดความโปร่งอากาศถ่ายเท เป็นประเด็นที่เราจะต้องไปปรับโครงสร้างของสวนเพื่อที่จะให้เขาสามารถผลิตพลังงานได้มากที่สุดเพราะฉะนั้นในเรื่องของการผลิตตรงนี้ขึ้นอยู่กับใบ ใบเป็นหัวใจสำคัญที่จะเป็นสื่อภาษาให้กับเราได้เข้าใจ ได้เข้าเรียนรู้ได้อ่านหรือได้พูดคุยกับต้นไม้ของเราได้ว่าเขาเป็นอย่างไร มีความสุขดีอาหารการกินดีสดใส ไม่เจ็บไม่ป่วยแต่ถ้าใบซีดสลดเหลืองก้านมีอาการแสดงออกมานั่นก็คือภาษาใบที่เขาบอกให้กับเรารู้ว่าเขาไม่ดีแล้วไม่สมบูรณ์แล้วเจ็บป่วยแล้วต้องการนู่นต้องการนี่ นี่คือประเด็นที่เป็นภาษาใบซึ่งในโอกาสต่อไปเราก็จะได้นำเสนอย้ำกัน อีกครั้งหนึ่งแต่เราต้องให้น้ำหนักความสำคัญกับใบเช่นเดียวกันส่วนประเด็นสาระในส่วนของวันนี้นะครับคงนำเอาประเด็นสำคัญซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญตลอดมาในปี การผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จริงๆแล้ว เราต้องเรียกว่าปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า คือดูแลตั้งแต่ปี หกสี่ ไปจนถึงเก็บเกี่ยวผลผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ในส่วนของสาระในรายการของเรานั้นให้น้ำหนักความสำคัญไปกับทุกๆด้านแต่ว่าสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมเองนั้นพยายามที่จะให้พี่น้องเกษตรกรได้หันกลับมาดูในเรื่องของความรู้ความเข้าใจในพฤติกรรมการเจริญเติบโตของพืชโดยเฉพาะในกลุ่มของไม้ผลคือเรื่องของเรื่องนั้นทุกวันนี้เราให้น้ำหนักความสำคัญกลับไปในเรื่องของการจัดการเทคนิคการจัดการ แผนการจัดการและก็ในส่วนของปัจจัยเราให้ความสำคัญกับปัจจัยการผลิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปุ๋ยยาอาหารเสริมสารป้องกันกำจัดศัตรูพืชต่างๆนั่นคือสิ่งที่ต้องยอมรับว่าในปัจจุบันมีความจำเป็น เพราะอะไรก็เพราะว่าในส่วนของสิ่งที่เราเห็นนั้นก็คือในกลุ่มพืชหรือไม้ผลของเราเนี่ยเกิดความเสียหาย พอเกิดความเสียหายสิ่งที่เขาแสดงออกมาก็คือในเรื่องของพฤติกรรมการเจริญเติบโตก็คือภาษาใบ พี่รัศกรจะเห็นภาพนะครับว่าผมพยายามที่จะอธิบายให้ท่านว่าถ้าใบเป็นลักษณะแบบนี้จะเกิดจากอะไรและควรจะป้องกันอย่างไรหรือจะแก้ไขอย่างไร ถ้าเราให้น้ำหนักความสำคัญกับตรงนี้แสดงว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมันเสียหายแล้ว การเสียหายเนี่ยเกิดจากศัตรูพืชในทางวิชาการก็บอกอาจจะไม่มีสาเหตุเช่นร้อนแล้งหนาวน้ำมากแฉะ หรืออุณหภูมินะครับหรือความร้อนจากแสงแดด หรือการขาดธาตุอาหาร ในการขาดธาตุอาหารเนี่ยก็จะต้องวิเคราะห์ว่า จริงๆแล้วการขาดธาตุอาหารที่ใบแสดงออกมาเนี่ยมันเกิดจากอะไรในดินมีหรือไม่มีเรายังไม่มีคำตอบเลยครับเทคโนโลยีในการตรวจวิเคราะห์ดินแค่โครงสร้างหลักในประเทศไทยเราก็ไม่มีให้บริการถึงมีก็ต้องใช้ระยะเวลาที่ยาวนาน นี่คือโครงสร้างพื้นฐานสำคัญถ้าเราไม่รู้เราก็จะสรุปว่าพืชขาดอาหาร แต่ในคำว่าการขาดอาหารนั้นในดินมีหรือไม่ ในคำตอบอาจจะมี ถ้ามีแล้วทำไมพืชถึงขาดอาหาร ก็เพราะว่าระบบรากทำงานไม่ได้ ทำไม ถึง พบว่าระบบรากทำงานไม่ได้ ก็เพราะว่าในดินนั้นโครงสร้างของดิน มันเปลี่ยนแปลงไปจากในอดีต มีน้ำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีอากาศ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีหิน มีแร่ธาตุ มีธาตุอาหาร มีโครงสร้าง ทุกวันนี้เปลี่ยนแปลงไปหมด เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้ว เราก็ไปสรุปว่าขาดอาหาร แต่เราไม่ได้ไปสรุปว่าเพราะดิน ดินเกิดจากอะไร เราก็ไปมองกันประเด็นหลักว่าดินเป็นกรด ดินเป็นด่าง บางพี่น้องเกษตรกรก็บอกโอ้ดินฉันเป็นกรดมากเลย ต้นไม้มันถึงเป็นแบบนี้ แต่ความจริงแล้วอาจจะไม่ใช่ครับ เพราะอยากยกตัวอย่างเช่น ดินที่เราวัดเนี่ย พี เอช อยู่ที่ห้า แต่ทุเรียนกลับเจริญเติบโตได้ดี เพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้จึงเป็นโครงสร้างหลัก เพราะอะไร เพราะรากดูดซับน้ำและอาหารในดิน เป็นอาหารเป็นวิธีการในระบบหลัก ไม่ใช่ทางใบ ทางใบเป็นแค่ตัวเสริมเติมแต่งหรือตกแต่ง ดังนั้นในส่วนของตรงนี้จึงเป็นเรื่องของพฤติกรรมที่เราจะต้องทำความเข้าใจ การที่เราเริ่มพบความเสียหายของไม้ผลตั้งแต่เล็กเลยนะครับ ทุเรียนเนี่ยหรือมังคุดหรือไม้ผลที่เราปลูก ถ้าหากว่าในอดีตเราขุดหลุมใหญ่ขุดหลุมกว้างใส่สารต่างๆใส่ปัจจัยต่างๆลงไปเราปลูกเจริญเติบโตได้ดี แต่พอปัจจุบันถ้าเราทำเช่นนั้น ไม้ผลที่เราปลูกไปตายหมดครับ เพราะอะไร เพราะมันแฉะเกินไป ในปัจจุบันจึงกลายเป็นว่าเราจะต้องเอาระบบรากยกขึ้นมาให้สูงกว่าพื้นดินเดิม สัก สามสิบ เซน ห้าสิบ เซน นี่คือความเปลี่ยนแปลง ดังนั้นในสิ่งที่ผมกำลังอยากจะนำเรียนและอธิบายก็คงเป็นเรื่องของพฤติกรรม โดยธรรมชาติของไม้ผลในการเจริญเติบโต สิ่งที่เขาแสดงออกคือเรื่องของภาษาใบ ถ้าเราอ่านภาษาใบได้ เราก็จะเข้าใจทั้งระบบ แต่ว่าในระบบก็คือพืชต้องใช้ระบบราก หาอาหารจาก ในดิน ในดินก็จะต้องมีโครงสร้างของดินที่เหมาะสม ใบที่ดีก็จะทำให้เป็นใบที่มีกระบวนการสังเคราะห์แสงที่มีประสิทธิภาพ ก็จะต้องประกอบไปด้วยความสมบูรณ์ คือมีเนื้อเยื่อที่สมบูรณ์ รวมทั้งมีธาตุอาหารที่สนับสนุนกระบวนการสังเคราะห์แสง เพื่อที่จะเปลี่ยนพลังงานจากแสง จากเคมี คือคำว่าพลังงานเคมีคือคือธาตุอาหาร แล้วแสง เปลี่ยนเป็นพลังงานในรูปของแป้ง น้ำตาล เป็นพวกเอนไซม์ เป็นกรดอะมิโน แล้วก็ลำเลียงไปสู่ระบบราก จากใบลงมาถึงราก เพื่อให้รากนั้นแข็งแรง แล้วก็สร้างรากใหม่ แล้วก็ดูดซับธาตุอาหารผ่านทางท่อน้ำ ขึ้นไปสู่ด้านบน วนเวียนอยู่เช่นนี้ตลอดจนกว่าพืชจะตายไป นี่คือระบบที่เราควรจะเข้าใจ เราทราบนะครับว่าใบเป็นแหล่งผลิตพลังงาน แล้วก็พลังงานเหล่านั้น จะถูกส่งผ่านทางท่ออาหาร แล้วส่งไปยังส่วนต่างๆทั่วลำต้นตั้งแต่ใบลำต้นแล้วก็ระบบราก เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรามาดูส่วนสำคัญของใบพืช ใบพืชนั้นแบ่งออกเป็นสองส่วนคือแผ่นใบแล้วก็ก้านใบ หน้าที่ของการสังเคราะห์แสงก็จะทำหน้าที่ในเรื่องของกระบวนการหายใจคายน้ำสืบพันธุ์แลกเปลี่ยนแก๊ส ส่วนของเส้นใบหรือท่อลำเลียง ซึ่งมีจะมีทั้งท่อน้ำและท่ออาหารย้ำนะครับว่าในใบเนี่ยมันจะมีทั้งท่อน้ำและท่ออาหาร ก้านใบก็เป็นส่วนต่อระหว่างแผ่นใบกับกิ่งก้าน ซึ่งก็จะมีส่วนของการควบคุมเนื้อเยื่อเช่นเดียวกัน เป็นเนื้อเยื่อเซลล์ที่มีผนังหนา แล้วก็มีความแข็งแรง ดังนั้นในใบแต่ละใบในการเจริญเติบโตนั้น เมื่อถึงเวลาแก่เขาก็จะหยุดชะงัก แล้วก็ เริ่มกระบวนการสร้างใบใหม่ขึ้นมา ทดแทนใบแก่ก็เป็นใบรุ่นใหม่ ในกระบวนการสังเคราะห์แสงเหล่านี้จะต้องถูกเปลี่ยนพลังงานที่ได้อธิบายไว้แล้วว่าพลังงานวัตถุดิบที่เข้าไปในใบก็มีพวกก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มีน้ำมีธาตุอาหาร มีพลังงานก็จะเป็นพลังงานในเรื่องของแสง พลังงานในเรื่องของความร้อน อันนี้คือกลุ่มพลังงาน ปัจจัยที่ในเรื่องของการสังเคราะห์แสงก็จะมีความเข้มของแสง ผมเคยยกตัวอย่างเช่น กรณีช่วงนี้แสงแดดรุนแรง มีความยาวนานแปดชั่วโมง มังคุดก็แตกใบอ่อน ทุเรียนก็แตกใบอ่อนได้ดี ก็คือมีความเข้มแสงสูง อุณหภูมิสูง ความชื้นสูง มีออกซิเจน มีคาร์บอนไดออกไซด์ ตัวนี้ก็คือหมายความว่ามีหลายท่านเคยถามนะครับ ว่าแล้วการลมควันเนี่ย การลมควันก็คือการเพิ่มคาร์บอนไดออกไซด์ การเพิ่มคาร์บอนไดออกไซด์ คาร์บอนไดออกไซด์เป็นกระบวนการส่วนหนึ่งในการสังเคราะห์แสง นี่คือประเด็นที่เป็นคำตอบในทางวิทยาศาสตร์ และที่สำคัญครับคืออายุของใบ ใบที่เสื่อมสภาพคุณภาพก็จะลดลง แต่ถ้าใบที่ยังมีประสิทธิภาพคือใบรุ่นใหม่ก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งในส่วนของปัจจัยบางอย่างเราไม่ต้องไปหาต้องไปซื้อนะครับ ก็คือเรื่องของแดด เรื่องของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรืออากาศ ตรงนี้เราไม่ต้องไปหาซื้อ แต่ปัจจัยที่สำคัญที่พี่น้องชาวสวนควรใส่ใจมันมีอยู่สามอย่างคือหนึ่งธาตุอาหาร สองน้ำ และก็สามอายุของใบ ธาตุอาหารนั้นต้องเข้าใจนะครับว่าในกระบวนการสังเคราะห์แสงเนี่ย กระบวนการสังเคราะห์แสงของพืชจะลดลง บางครั้งก็จะต้องมีความจำเป็นต่อการสังเคราะห์แสงคือแมกนีเซียมแล้วก็ไนโตรเจน ที่จำเป็นต่อการสังเคราะห์สร้างสีเขียวก็คือคลอโรฟิลล์ การขาดธาตุอาหารที่ทำให้ใบซีดก็จะมีในเรื่องของเหล็ก ทองแดง สังกะสี กำมะถัน แมกนีเซียม ไนโตรเจน แล้วก็โพแทสเซียม อันนี้ก็จะทำให้กิจกรรมในเรื่องของแสงนั้นลดลง แมงกานีสและก็คลอรีนก็จำเป็นต่อการสลายตัวของน้ำ เพราะฉะนั้น กรณีของธาตุเหล็ก ก็จำเป็นต่อการสร้างสีเขียวเช่นเดียวกันในการสร้างคลอโรฟิลล์ กรณีที่พืชขาดไนโตรเจนก็จะไม่ จะทำให้ไม่มีการสร้าง คลอโรพลาสต์ก็จะทำให้กระบวนการพลังงานของแสงหรือเปลี่ยนพลังงานเคมีลดลง เพราะฉะนั้นไนโตรเจนเองเป็นกระบวนการที่จะไปสนับสนุนในการสร้างคลอโรพลาสต์หรือกระบวนการสังเคราะห์แสงต่างๆนี่คือประเด็นนะครับที่เราต้องทำความเข้าใจกับกลุ่มธาตุอาหารเพราะฉะนั้นธาตุอาหารเหล่านี้ก็คือปุ๋ยเคมีบางครั้งก็อาจจะอยู่ในปุ๋ยอินทรีย์บ้าง ในปริมาณที่มีแล้วก็อาจจะต่ำ ประเด็นที่สองครับเรื่องของน้ำกรณีเรื่องของน้ำนั้นในสาระของท่านอาจารย์ได้กล่าวไว้นะครับว่าสารเคมีสุดท้ายที่เป็นอิเล็กตรอนแล้วก็มีการถ่ายทอดอิเล็กตรอนแบบไม่เป็นวัฏจักร คือเป็นเรื่องของเคมีเอาว่าอย่างนั้นมันมีผลต่อกระบวนการสังเคราะห์แสงเพราะฉะนั้นอัตราการสังเคราะห์แสงของพืช ที่ขาดน้ำ เมื่อ ความเต่งของเซลล์ลดลง ก็คือเมื่อพืชขาดน้ำความเต่งลดลงใบเหี่ยวใบห่อมันก็มีผลต่อการสังเคราะห์แสงน้อยลง น้ำที่น้อยก็จะไปเปิดปิดปากใบความหมายก็คือเมื่อปากใบปิดเพราะขาดน้ำเมื่อรากขาดน้ำปากใบก็ปิดปากใบปิดก็จะป้องเพื่อป้องกันการสูญเสียน้ำเราจะเห็นนะครับว่ากรณีใบสลดใบหดหูใบตกใบไม่สดใสในช่วงอากาศร้อนจัด ให้เข้าใจนะครับว่านั่นคือกระบวนการลดอัตราการคายน้ำหรือการสูญเสียน้ำ แล้วก็ยังมีส่วนของการยับยั้งการแพร่คาร์บอนไดออกไซด์ไปสู่กระบวนการสังเคราะห์แสงให้ลดลง อันนี้เป็นปฏิกิริยาเพราะฉะนั้น ถ้าพืชขาดน้ำก็เท่ากับกระบวนการสังเคราะห์แสงลดลงเช่นเดียวกัน ถ้าเป็นภาษาอย่างเราชาวสวนเนี่ยเราเข้าใจครับว่าช่วงไหนเราจะช่วงเบ่งพลูเราจะเร่งผลโตเราก็ต้องให้น้ำเต็มที่ ก็เท่ากับว่ากระบวนการสังเคราะห์แสงจะเพิ่มขึ้น ถ้าน้ำมากความชื้นสูงแสงแดดดีแสงแดดยาวนานปฏิกิริยาธาตุอาหารพร้อมกระบวนการสังเคราะห์แสงก็จะเร่งเต็มที่ก็จะผลิตพลังงานออกมาได้มากขึ้นการพัฒนาของผลของใบก็จะดีขึ้นทีนี้ก็ต้องมาดูแหล่งที่สามครับนั่นก็คือเรื่องของอายุใบใบที่อ่อนหรือใบที่แก่เกินไปก็จะมีกระบวนการสังเคราะห์แสงที่ต่ำลง เพราะใบที่อ่อนแอนั้นเป็นการเจริญเติบโตทางคลอโรพลาสต์ก็คือการเปลี่ยนพลังงานแสงให้เป็นพลังงานเคมีจะเกิดไม่ได้เต็มที่ ในส่วนที่ใบอ่อนหรือใบแก่ ดังนั้นถ้าเราจะมามองประโยชน์การให้ปัจจัยทางใบ ช่วงใบอ่อน เราก็ต้องให้ปัจจัยเพื่อไปเพิ่มประสิทธิภาพใบให้เขาได้รับ นี่คือประเด็นสามปัจจัยหลักที่ท่านจะต้องให้ความเข้าใจนะครับกับตัวประเด็นที่สำคัญ ทีนี้เราก็ต้องมาดูประเด็นในรายละเอียดนะครับว่าในพื้นที่ใบ นอกจากในส่วนของเส้นใบและพื้นใบแล้ว องค์ประกอบสำคัญนั้นก็คือเรื่องของ ปากใบ ปากใบนั้นของพืชเนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ที่ขอบใบ เอากันง่ายๆนะครับว่าถ้าท่านไปเห็นลักษณะขอบใบไหม้ขอบใบแห้ง อันนั้นก็คือกรณีที่พอจะบอกให้เรารู้ว่านั่นคือตำแหน่งของปากใบ เพราะปากใบเหล่านั้นเป็นอะไร ก็เพราะว่าสภาพของเอ่อความชื้นสัมผัสในด้านนอกนั้นอยู่ในปริมาณที่ต่ำ พืชหรือเอ่อไม้ผลของเรามีการคายน้ำมาก คายมากจนกระทั่งถูกบังคับให้คายน้ำ ถ้าเปรียบเป็นคนเราเขาเรียกว่าฮิสโตก ถ้าเปรียบเป็นไม้ผลก็คือคายน้ำหนักปากใบก็จะไหม้เป็นแผล พอเป็นแผลก็อาจจะมีโอกาสที่เชื้อราเข้าได้ อันนั้นคือตัวอย่างที่พอจะเห็น แต่ในส่วนของพืชบางชนิดที่มีไขหรือแวกหนาอย่างมังคุดเนี่ย มีนักวิชาการที่ท่านได้ทำการศึกษาวิจัยก็บอกว่าปากใบของมังคุดจะอยู่ใต้ใบ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราแนะนำให้ท่านพ่นปัจจัยบางอย่าง อย่างเช่นมังคุดก็จะให้เน้นไปที่ใต้ใบ องค์ประกอบของปากใบนั้นถือว่าเป็นตัวสำคัญนะครับ คือเรื่องของที่ได้อธิบายว่า ถ้าสถานะสิ่งแวดล้อมไม่เหมาะสม ปากใบก็จะปิด การที่ปากใบปิดเราจะสังเกตว่าในช่วงบ่าย อากาศร้อนแห้งแล้ง พืชบางชนิดจะใบหู ใบหด ใบสลุ อย่างเช่นมะละกออย่างนี้ นั่นเป็นการวิธีลดการคายน้ำ ในไม้ผลก็จะเป็นการปิดปากใบ เมื่อเป็นการปิดปากใบ กระบวนการเจริญเติบโตก็คือจะหยุดทั้งหมด เมื่อปิดปากใบก็เท่ากับว่าสวิตช์ปั๊มน้ำจะ ถูกหยุดการทำงาน สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลง พบกันใหม่ครับในวันพรุ่งนี้ ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่าน สวัสดีครับ